สำหรับใครที่คุ้นเคยกับการมองหาโครงการทาวน์โฮมในย่านถนนสุขุมวิทใกล้รถไฟฟ้านะครับ ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วโครงการทาวน์โฮมบนถนนสุขุมวิทเนี่ยมักจะเป็นโครงการที่มีขนาดโครงการค่อนข้างเล็ก มีไม่ถึง สิบ ยูนิต แล้วก็มีราคาขายที่แพงในระดับที่ประมาณ สิบ ล้านไปปลายถึง ยี่สิบ ล้านขึ้นไปทั้งนั้นนะครับ แต่โครงการที่ผมจะพามาดูในวันนี้เนี่ยเป็นโครงการที่มีจำนวนยูนิตค่อนข้างน้อย คือมีแค่ ยี่สิบ ยูนิตนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สามร้อยสามสิบ ตารางเมตร ไม่รวมบริเวณชั้นดาดฟ้า แล้วก็บริเวณลานจอดรถนะครับ อีกทั้งยังมอบความแตกต่างมากจากทาวน์โฮมทั่วไปในย่านเดียวกันก็คือ ที่นี่เขาจัดอาคารคลับเฮาส์ขนาดใหญ่มาให้แบบนี้นะครับ โดยบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือส่วนของดาดฟ้าของอาคารคลับเฮาส์ซึ่งแบ่งเป็น space สามารถใช้งานได้แบบอเนกประสงค์นะครับ นอกนั้นมีส่วนของ co-working space สระว่ายน้ำ แล้วก็ฟิตเนสขนาดใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างคุ้มค่าในการซื้อเพื่ออยู่เองจริงครับ และที่นี่ก็คือโครงการ The Parklane Sukhumvit Bearing โครงการทาวน์โฮมหรูขนาด สาม ชั้นครึ่งพร้อมชั้นดาดฟ้า ที่พร้อมจะให้คุณใช้ชีวิตที่ครบครันทั้ง Space and Style มีความลงตัวมากที่สุดในย่านลาซานแบริ่งครับ The Parklane Sukhumvit Bearing ตั้งอยู่ใกล้กับทางด่วนถึง สอง เส้นทาง คือ ทางพิเศษบูรพาวิถี และทางพิเศษกาญจนาภิเษกช่วงบางพลีสุขสวัสดิ์ สามารถเข้าออกโครงการได้ถึง สอง เส้นทาง ทั้งจากซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า และเลี้ยวเข้าซอยลาซาน ยี่สิบสี่ หรือเข้าทางซอยแบริ่งสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด และเลี้ยวเข้าในซอยแบริ่ง สิบสาม ก็ถึงโครงการแล้วครับ ซึ่งโครงการจะอยู่ใกล้กับ บี ที เอส Bearing ประมาณ สอง กิโลเมตร ที่นี่เป็นทำเลที่เรียกได้ว่าเป็น gateway สู่เมืองอุตสาหกรรมภาคตะวันออก มีอาคารสำนักงานขนาดใหญ่หลายแห่ง พร้อมทั้งแหล่งช้อปปิ้งมากมาย รวมถึง community mall เก๋ๆอย่าง ดาดฟ้าลาซาน และซัมเมอร์ลาซาน อีกทั้งยังรายล้อมไปด้วยโรงเรียนนานาชาติหลายแห่ง ได้แก่เซนต์แอนดรูว์ แบงคอกพัฒนา เบิร์กเลย์ เวอร์โซ คอนคอร์เดียน โรงเรียนนานาชาติไทยสิงคโปร์ และ ไอ ซี เอส จึงทำให้ย่านนี้มี traffic ผู้คนหมุนเวียนเข้ามามากมายในแต่ละวัน เป็นอีกหนึ่งทำเลที่อยู่อาศัยที่มีศักยภาพท่ามกลางแหล่งงานขนาดใหญ่ล่ะครับ โครงการ The Parklane Sukhumvit Bearing ตั้งอยู่บนที่ดินรวมทั้งหมดประมาณ สอง ไร่กว่านะครับ โดยบ้านจำนวน ยี่สิบ หลังเนี้ยจะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยเท่ากันก็คือ สามร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันที่คล้ายกันก็คือมี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หน้ากว้าง หก เมตร แล้วก็จอดรถได้ สาม คันนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันตรงขนาดที่ดินนะครับ ขนาดที่ดินของที่เนี่ยจะมีขนาดตั้งแต่ สามสิบจุดห้า ตารางวา จนถึง ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ตารางวา ซึ่งขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ตารางวาเนี่ยมีเพียงแค่หลังเดียวเป็นหลังที่ใกล้กับประตูรั้วโครงการ ซึ่งจะมีสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านด้วยกันนะครับ โครงการถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท อาเวีย Property จำกัด บริษัทอสังหาที่มีประสบการณ์เชี่ยวชาญในการพัฒนาโครงการแนวราบโดยเฉพาะบนทำเลสุขุมวิทตอนปลายจนถึงสมุทรปราการ แต่สำหรับโครงการภายใต้แบรนด์ The Parklane เนี่ยเขาพัฒนามาเป็นลำดับที่สามนะครับ โดย สอง โครงการแรกนั้นตั้งอยู่ที่ทำเลใจกลางเมืองอย่างเอกมัย สิบสอง แล้วก็เอกมัย ยี่สิบสอง ด้วยกันครับ และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่บ้านตัวอย่างของโครงการแล้วครับ เป็นหลังที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ โดยถ้าเกิดเรามองจากภายนอกจะเห็นได้ว่าโครงการเนี่ยเป็นโครงการขนาดความสูง สามจุดห้า ชั้นนะ แต่เป็น สามจุดห้า ชั้นที่ค่อนข้างมีความสูงพอสมควรเลย เนื่องจาก สอง จุดด้วยกันอย่างแรกคือเขามีการออกแบบลวดลาย facade ให้เป็นเส้นแนวตั้งนะครับให้ดูสูง อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเห็นได้ว่าถ้ามองไปที่ชั้นดาดฟ้าเนี่ยเหมือนกับว่าบังสายตาด้วยเส้นแนว facade ซึ่งตีทะลุสูงขึ้นไปจากตัวหลังคานะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่มอบความเป็นส่วนตัว ลานจอดรถเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นลานจอดรถที่เป็นหน้ากว้าง หก เมตร แล้วก็แนวลึกนะครับ สามารถจอดรถได้ถึง สาม คันนะครับ หนึ่ง คันด้านในแล้วก็ สอง คันด้านนอก บริเวณจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระแนงบังนะครับ แสงแดดเอาไว้ติดไว้ให้ ทุกหลังนะครับ เข้ามาดูในส่วนของบริเวณลานจอดรถหน้าบ้านกันบ้างนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ลานจอดรถเนี่ยเป็นพื้นที่ indoor นะ มีร่มมีหลังคา จริงๆไม่ต้องติดหลังคากันฝนเพิ่มเติมก็ยังได้เลยนะครับ โดยโครงการเนี่ยเขาจะให้ตู้เก็บของนะครับ บานใหญ่มากไว้ตรงนี้นะครับ สามารถเก็บได้ทั้งของแล้วก็เก็บรองเท้าได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเข้าบ้านมาเนี่ยก็ถอดรองเท้าตรงนี้ได้นะครับ หรือใครอยากจะไปทำตู้ built-in หน้าประตูก็ได้เช่นกันถอดแบบนี้ก็ใส่เข้ามาปุ๊บนะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะครับจะเป็นประตูบานเล็กๆนะครับ ซึ่งเปิดเข้าไปเนี่ยสามารถเข้าบ้านได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานที่ทางโครงการเขาจัดเตรียมไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยเปิดเข้าไปปุ๊บก็จะเจอในส่วนของห้อง maid อยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็จุดนี้เป็นส่วนของครัวนะครับ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันแล้วเข้ามาทางประตูใหญ่กันนะครับ บริเวณหน้าบ้านทางโครงการให้กล้องวงจรปิดมาหนึ่งตัวตรงจุดนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยภายในบ้านเนี่ยยังครบครันไปด้วยระบบ Home Automation นะครับ สามารถควบคุมการเปิดปิดสวิตช์ไฟแล้วก็ควบคุมการใช้งานของม่านไฟฟ้าบริเวณชั้นลอยได้เช่นเดียวกันครับ เมื่อเปิดประตู main gate เข้ามานะครับ ก็จะเจอกับพื้นที่ foyer นะครับ จะเห็นว่าเป็นการเล่น step เพื่อให้เราเป็นพื้นที่สลับว่าถอดรองเท้าบริเวณด้านนี้ก็ได้นะครับ มีจุดนั่งคอยก็ได้นะครับ บริเวณนี้ทางโครงการก็จะ built-in ในส่วนของตู้โชว์หรือตู้รองเท้าไว้ให้นะครับ ถัดจากบริเวณส่วนตู้โชว์เนี่ยก็เป็นในส่วนห้องน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นห้อง powder room นะครับ ก็จะมีแค่ในส่วนของ โถสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างมือนะครับอาบน้ำไม่ได้นะแต่ว่าวัสดุเนี่ยก็จะเป็นให้กระเบื้องเซรามิกแบบนี้นะครับแล้วก็ประตูบานหน้าเนี่ยผมชอบมากเพราะว่าบานใหญ่สุดๆนะครับเปิดได้สองจุดนะครับถ้าเกิดใช้งานปกติก็จะเปิดแค่บานนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมีของใหญ่นะครับหรือว่ามีพวกเปียโนอะไรพวกนี้ก็สามารถเปิดบาน fix นี่อีกบานหนึ่งได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคการใช้วัสดุนะครับจะเห็นว่าด้านนี้เป็นด้านที่เชื่อมกับประตู ด้านข้างที่เมื่อกี้เปิดเข้ามานิดนึงนะครับบริเวณนี้จะเป็นพื้นที่โล่งๆมาให้นะครับแต่โครงการเนี่ยเขามีการจัดแต่งเป็นในส่วนของชุดครัวไว้ให้ซึ่งเป็นครัวรูปตัว ไอ ทั้งสองด้านนะครับเช่นเดียวกันในด้านนี้นะครับนอกจากจะเป็นส่วนของที่ตั้งเหมือนกับช่องชาร์จจุดจ่ายไฟแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของห้องน้ำอีกห้องนะครับด้านนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำที่เขาทำในส่วนของ hand shower ไว้ให้ได้ด้วยคือสามารถอาบน้ำได้นะครับโดยห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนห้อง maid นะครับสำหรับใครที่ไม่มี maid เนี่ยสามารถปรับการใช้งานของห้องโซนนี้เนี่ยเป็นส่วนของห้องผู้สูงอายุได้นะครับคือผู้สูงอายุสามารถเปิดทางประตูด้านนี้แล้วก็ได้ area นี้ทั้ง area ไปเลยแล้วก็อาบน้ำตรงห้องนี้ได้นะครับถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายมากทีเดียวนะครับถัดจากบริเวณครัวไปเนี่ยก็จะเจอในส่วนของที่เป็นไฮไลท์ของบ้านก็คือพื้นที่ Double Volume Living นะครับถ้าเกิดนับระยะความสูงจากพื้นสู่ฝ้าของชั้นลอยจะมีความสูงถึง หกจุดห้า เมตรด้วยกันนะครับสำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้เป็น type พิเศษก็คือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่นอกบ้านนะครับแต่เว้นในจุดที่เป็นส่วนของโถง Double Volume เนี้ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนะสามารถวางโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่ได้อย่างโต๊ะนี้ก็สามารถนั่งได้ราวๆแปดคนถึงสิบคนนะครับถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับด้วยการที่หลังนี้เป็นหลังมุมนะครับทำให้เราได้ช่องแสงทั้งหมดสองช่องด้วยกันนะครับทางด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับจะสังเกตเห็นว่าบริเวณบันไดต่างๆ fitting ต่างๆเนี่ยเขาใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีนะก็คือเป็นราวสแตนเลสแล้วก็เป็นกระจก temper นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคกว่าโครงการทาวน์โฮมทั่วไปทีเดียวครับทางโครงการเขาให้แอร์ฝังฝ้าแบบนี้มาให้นะครับถึงสองตัวด้วยกันก็คือหมายความว่าบริเวณชั้นหนึ่งและชั้นลอยเนี่ยโครงการจะแถมผ้าม่านให้แถมวอลเปเปอร์ให้แล้วก็แถมแอร์ให้สองตัวแบบฝังฝ้านะครับนอกจากนั้นบริเวณใต้บันไดตรงจุดนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนของห้องเก็บของมาให้เราเก็บของได้นะครับถือว่าเป็นพื้นที่อเนกประสงค์อีกหนึ่งพื้นที่ทีเดียวที่ค่อนข้าง โอเคสำหรับการอยู่ทาวน์โฮมนะครับ มาดูที่ในส่วนหลังบ้านกันบ้างนะครับจะเห็นว่าหลังบ้านเนี่ยโครงการให้รั้วพร้อมระแนงที่ค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะครับแล้วก็เขามีการจัดวาง แท้งน้ำแล้วก็พวก ซี ดี ยู Air ไว้ที่ด้านทางฟากด้านขวาของผมนะครับโดยแท้งน้ำเนี่ยจะมีให้ทั้งหมดสองจุดด้วยกันคือที่ชั้นล่างแล้วก็ชั้นดาดฟ้านะครับถัดไปเป็นความพิเศษของบ้านหลังนี้เพียงแค่หลังเดียวก็คือสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับซึ่งสระนี้จะมีความลึก หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับแล้วก็ยาว สิบเอ็ดจุดแปด เมตร แล้วก็กว้าง สามจุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ ถือว่าเป็นสระระบบน้ำเกลือที่ค่อนข้างผมว่ากว้างพอๆกับสระว่ายน้ำที่อยู่บริเวณคลับเฮาส์ทีเดียวครับ สำหรับใครที่มีผู้สูงอายุนะครับ อยากเลือกที่จะเฮ้ยบ้านหลังสูงเกินไป สามจุดห้า ชั้นเพราะดาดฟ้าเนี่ยเดินขึ้นลงไม่สะดวก บริเวณตรงจุดนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นชานพักเป็นเหล็กเอาไว้นะครับทำมาเพื่อสนับสนุนว่าในอนาคตถ้าเกิดเราอยากจะติดลิฟต์บ้านนะครับ สามารถเอาลิฟต์บ้านมาติดไว้ที่แนวตรงนี้ได้ เป็นปล่องเจาะขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะเจาะไปตามชั้นต่างๆได้ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้าง flexible กับการต่อเติมใช้งานในอนาคตจริงๆครับ มาถึงบริเวณในส่วนชั้นลอยกันบ้างนะครับ ตัวโครงการเนี่ยเขาจะให้ในส่วนของ motion sensor ไว้ให้ทางด้านซ้ายมือผมนะครับ ไว้ตรวจจับการเคลื่อนไหวว่ามีใครที่เดินขึ้นมาบนชั้นลอยบ้าง แล้วก็จะแจ้งเตือนไปยัง iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เช่นเดียวกันทางโครงการเนี่ยให้ความสำคัญของบริเวณชั้นลอยค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเกิดเราดูพื้นที่เต็มๆของชั้นลอยเนี่ยบนชั้นลอยนี่มีความสูง สามจุดห้า เมตรนะจาก floor to ceiling แล้วก็มีการเซาะร่องฝ้าไว้ให้แบบนี้นะครับ แล้วก็drop ไฟแล้วก็ให้เป็นไฟ แอล อี ดี ไว้แบบนี้นะครับ เช่นกันก็ให้แอร์เหมือนกันนะครับ โครงการให้แอร์ที่ชั้นหนึ่งและชั้นลอย ถ้าเกิดดูในพื้นที่บริเวณชั้นลอยนะครับ จะเห็นว่ามันแตกต่างกับโครงการทาวน์โฮม สามจุดห้า ชั้นอื่นๆ เพราะว่าทางโครงการเนี่ยมีการจัดวางตำแหน่ง ของเรียกว่าบันไดละกันนะครับ ให้ขึ้นมาสุดบริเวณหน้าชั้นลอยเลยนะครับ ถ้าเป็นโครงการอื่นเนี่ยตำแหน่งของระยะขึ้นบันไดเนี่ยจะต้องเดินไปจนถึงชิดบริเวณริมฝั่งหน้าต่างนะครับทำให้ได้พื้นชั้นลอยเต็มๆ ถือว่าเป็นชั้นลอยที่ค่อนข้างกว้างมากๆทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ชั้นลอยก็เป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับส่วนของระเบียงใหญ่นะครับ คือที่เนี่ยเนี่ยเขานำความเป็นธรรมชาติไว้ที่บริเวณระเบียงนะครับ ระเบียงนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ คือความลึกตั้งแต่ในส่วนของหน้าต่างเองเนี่ยจนถึงบริเวณกระถางต้นไม้เนี่ยจะลึกประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ โครงการให้ต้นหมากเม่านะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้หลักของที่นี่นะครับ อยู่ด้านนี้แล้วก็เป็นต้นไทรเกาหลีนะครับ ซึ่งไทรเกาหลีเนี่ยปกติแล้วเขาจะปลูกไว้ที่บริเวณหลังบ้านบริเวณริมรั้ว แต่นี่เขามาใช้ในการปลูกบริเวณชั้นลอยเลยทำหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นราวกันตกแบบธรรมชาติ แล้วก็บังสายตาไปได้ในตัว ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ดูความเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ โครงการเนี่ยไม่ได้ให้จุดในส่วนของสปริงเกอร์หรือว่าจุด รดน้ำต้นไม้อัตโนมัติให้นะ แต่ว่าเขามีท่อน้ำไว้ให้ แล้วก็ไปต่อสายเอา แล้วก็รดน้ำต้นไม้ได้ผ่านทางท่อด้านนู้นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกทีเดียวนะครับ บริเวณจุดนี้เนี่ย สามารถเป็นพื้นที่พักผ่อนในแบบ outdoor ได้นะ คือมองออกไปก็ไม่เห็นข้างนอกนะครับ มีต้นไม้ไทรเกาหลีบังสายตาขณะเดียวกัน ตรงหน้านี้เป็นส่วนของ Double Volume ทะลุไปทางในส่วนของชานระเบียงของห้อง Master Bedroom ทำให้เราสามารถออกไปนั่งเอนกายบริเวณนอกระเบียง Master Bedroom แล้วก็มองลงมาเห็นพื้นที่สวน Pocket Garden บริเวณจุดนี้ได้นะครับ ฟังก์ชันของห้อง Master Bedroom นะครับ ทางโครงการให้เป็นห้องเปล่าๆนะ ด้านซ้ายมือทางโครงการเนี่ยให้เป็นประตูบานสไลด์มาให้นะครับ ถ้าเกิดสไลด์ไปปุ๊บ ก็จะเจอในส่วนของห้องแต่งตัวและห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องแต่งตัวเนี่ยสามารถทำเป็นแบบ walk-in closet ได้นะครับ คือมีตู้เสื้อผ้าได้ทั้งสองฝั่งนะครับ มี island ตั้งตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ส่วนที่กั้นบริเวณ walk-in closet กับห้องน้ำเนี่ยก็จะถูกกั้นด้วยประตูบานเลื่อนแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ให้มาเหมือนกันนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยมีการลด step ลงไปนะครับ แล้วก็ห้องน้ำก็มีช่องแสงเป็นหน้าต่างบานใหญ่อีกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เขาติดมูรีไว้ให้นะครับ สุขภัณฑ์อะไรค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เป็นกระเบื้องเซรามิก แล้วก็สุขภัณฑ์เนี่ยเขาจะให้เป็นอ่าง His and Her นะ เป็นของ Kohler นะครับ แล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำแบบลอยตัวนะครับของ iSpa นะครับ บริเวณส่วนที่เป็นห้อง shower room เนี่ยก็จะเป็น ประตูกระจกปิดแบบนี้นะครับปุ๊บมาก็จะเจอกับอุปกรณ์อาบน้ำเป็นทั้ง Hand Shower แล้วก็ Rain Shower ของ Kohler เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างให้สเปคมาค่อนข้างดีเลยนะ เป็นน้ำร้อนแล้วก็เป็น Multi Point ใช้อ่าง His and Her มีอ่างลอยตัว ถือว่าเป็นห้องน้ำที่สมราคาทาวน์โฮมระดับราคา สิบ กว่าล้านมาก ๆ เลยครับ ในส่วนของชั้นสามของบ้านเนี่ยเป็นชั้นที่จัดฟังก์ชันการใช้งานมาให้อย่างเต็มที่นะครับ ก็คือทางโครงการเนี่ยเขาจัดฟังก์ชันเป็น สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำนะครับ โดยบริเวณในส่วนของระยะความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า เมตรด้วยกันนะครับ บริเวณด้านนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องนอนที่สองนะ ก็คือเป็นห้องนอนขนาดใหญ่รองลงมาจากห้อง Master Bedroom นะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ มาดูในส่วนห้องน้ำเปิดเข้ามาปุ๊บ ก็เป็นชุดสุขภัณฑ์ของ Kohler นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เป็น auto washlet แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เป็นของโตโต้นะนะครับ ด้านบนผมเนี่ยเป็นช่อง skylight รับแสงจากบนชั้นดาดฟ้าเป็นรูปพีระมิด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบนชั้นดาดฟ้าช่อง skylight เป็นยังไง แต่ข้อดีก็ตรงที่ทำให้ห้องน้ำทั้งสองห้องของชั้นนี้เนี่ยสามารถได้รับแสงสว่างไว้ฆ่าเชื้อโรคได้อย่างเต็มที่มีประสิทธิภาพมากทีเดียวครับ ในส่วนของห้องนอนที่สองเนี่ยทางโครงการเขาจัดมาให้เป็นห้องที่มีแนวตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านนี้นะนะครับ แล้วก็มีมุมของทำงานเล็กๆตรงจุดนี้อยู่ข้างหัวเตียงนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ไว้ให้นะครับ หลังนี้เป็นหลังมุมก็จะเห็นด้านถนนด้านหน้าโครงการนะครับ ถือว่าเป็นห้องนอนที่สองที่ค่อนข้างใหญ่มากทีเดียวนะครับ พื้นเป็นลามิเนตนะครับ ทางด้านหน้าของผมเนี่ยจะมีทั้งหมดอีกสองห้องนอนนะครับ แต่ว่าสองห้องนอนนี้จะแชร์ห้องน้ำคือห้องด้านนอกนี้นะครับเหมือนกัน ห้องน้ำแชร์ก็จะมีสัดส่วนคล้ายๆกับห้องน้ำในห้องนอนที่สองนะครับ ในส่วนของห้องนอนที่สามนะครับเขาก็จัดวางมาเป็นขนาดที่ค่อนข้างเล็ก แต่ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่สำหรับโครงการทาวน์โฮมนะ เราสามารถจัดวางตู้เสื้อผ้าเป็นรูปตัว L ไว้ด้านนี้ได้นะครับ ห้องนอนในจุดนี้จะเป็นห้องนอนในส่วนของด้านหน้าบ้านนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าจะมีแนวในส่วนของ ระแนง facade อลูมิเนียมคอมโพสิตลายไม้ไว้บังสายตา ถือว่าค่อนข้างเป็นการออกแบบที่ยังมอบความเป็น Privacy ให้กับผู้อยู่อาศัยได้พอสมควรครับ ห้องสุดท้ายที่ทางโครงการจัดเป็นห้องนอนที่สี่นะครับ คือเป็นห้องที่เป็นทรงรูปทรงแนวลึกนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ต้องการห้องนอนเยอะขนาดนี้สามารถดัดแปลงห้องนี้เป็นห้องแต่งตัว ห้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้ หรือแม้กระทั่งเป็นห้องทำงานย่อยๆได้เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากเป็นห้องที่อยู่ด้านหน้านะครับทำให้เห็นในส่วนของระแนงปิดนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของความ privacy ได้พอสมควรนะ ระแนงตัวนี้เนี่ยคือเขา fix เอาไว้เราไม่สามารถปรับบิดมุมบิดองศาอะไรมาได้ คือเขาปรับองศามาค่อนข้างดีแล้วแหละนะครับ ก็ช่วยเรื่องของความ privacy ในการวางเตียงไว้ชิดบริเวณหน้าต่างแบบนี้ได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคทีเดียวนะครับ ทุกห้องจะได้รับแสงส่องผ่านได้ค่อนข้างโอเคทีเดียว บริเวณชั้นบนสุดของบ้านเนี่ยถือว่าเป็น Extra Space ซึ่งหาได้ยากในโครงการทาวน์โฮมบริเวณสุขุมวิทนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ชั้นดาดฟ้าขนาดใหญ่นะครับ จะบอกว่าเปิดโล่งซะทีเดียวก็ไม่ใช่ เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยเขามีการทำกำแพงผนังสูงถึง สาม เมตรกั้นระหว่างตัวบ้านนะครับขณะเดียวกันด้านหน้าบ้านก็จะมีการดึงระแนงขึ้นมาสูงนะครับพ้นจากบริเวณชั้นดาดฟ้านี้ ช่วยมอบความเป็น privacy ที่ค่อนข้างโอเคมากเลยสำหรับคนที่ต้องการใช้พื้นที่เปิดโล่งในดาดฟ้านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ คือเราจะมีการจัดวางเตียงนอนแบบ outdoor หรือว่าทำกิจกรรมเหมือนกับบาร์บีคิวปาร์ตี้บริเวณด้านนี้ก็ได้ หรือแม้กระทั่งอยากจะยกเอาสระว่ายน้ำสำเร็จรูปอ่างอาบน้ำสำเร็จรูปมาไว้บนดาดฟ้าก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องห่วงว่าบ้านข้างๆจะมาเห็นกิจกรรมของเรา หรือว่าบ้านตรงข้ามจะมาเห็นนะครับ ซึ่งพื้นที่ชั้นดาดฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้รวมอยู่ในพื้นที่ใช้สอย สามร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตรนะครับนั่นหมายความว่าบริเวณดาดฟ้าเนี่ยถ้ารวมเข้าไปเนี่ยพื้นที่โดยรวมของบ้านเนี้ยจะค่อนข้างมากถึงขนาดเกือบเกือบสี่ร้อย ตารางเมตรทีเดียวครับโดยจะเห็นว่า สอง จุดที่เป็นปล่องพีระมิดแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นปล่องช่องสกายไลท์ไปที่ห้องน้ำทั้งสองห้องบริเวณชั้นสามนะครับถือว่า เป็นจุดที่ค่อนข้างแปลกในตอนแรกที่เห็นนะแต่ถ้ามองเห็นก็ค่อนข้างเป็นการออกแบบที่โอเคแล้วก็จะมีแท้งน้ำในจุดนี้ถือว่าเป็นดาดฟ้าที่ค่อนข้างใหญ่กว้างจัดสวนได้แบบเต็มที่ทีเดียวนะครับเอาจริงๆนะเตะฟุตบอลทั้งหมดนี้ยังได้เลยนะครับใครที่มองหาพื้นที่ space แบบเฮ้ยอยากทำกิจกรรมร่วมกันกับลูกหลานพ่อแม่พี่น้องร่วมกันเนี่ยจัดบาร์บีคิวปาร์ตี้หรือแม่ก็ทำเป็นแบบ ที่ตีแบดก็ได้นะครับเตะบอลเตะตะกร้อเล็กๆบริเวณดาดฟ้าเนี่ยถือว่าทำได้สะดวกสบายจริงๆครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโครงการทาวน์โฮมที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็ความสะดวกในการเดินทางเนี่ยโครงการ The Parklane Sukhumvit Bearing เนี่ยน่าจะเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ใครหลายคนมากทีเดียวครับเพราะว่าตัวโครงการนี้มีฟังก์ชันการใช้งานที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยในแบบหลายเจเนอเรชันนะครับมีพื้นที่ ส่วนกลางที่เป็น Common Area ภายในบ้านที่ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะครับ อีกทั้งโครงการยังมีความเป็นส่วนตัวเพียงแค่ ยี่สิบ ยูนิตเท่านั้น แล้วก็ยังมีในส่วนของอาคารคลับเฮาส์มาให้ นอกจากนั้นตัวโครงการเองเนี่ยยังตั้งอยู่เรียกว่าเป็นศูนย์กลางโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งในย่านบางนาแบริ่งเนี่ยครับ แล้วก็ยังใกล้กับรถไฟฟ้าถึง สอง เส้นทางด้วยกันนะครับ ด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สิบสามจุดเก้า ล้านบาท หรือคิดเป็นเฉลี่ยต่อตารางเมตรที่ประมาณตารางเมตรละ สี่หมื่น บาทเนี่ย ผมว่านี่คือโครงการที่มีราคาค่อนข้าง competitive มากเลยสำหรับโครงการทาวน์โฮมที่อยู่ใน segment ใกล้รถไฟฟ้าในย่านสุขุมวิทนะครับ เพราะว่าจากที่ผมไป survey มาเนี่ยโครงการทาวน์โฮมใกล้รถไฟฟ้าตั้งแต่บางจากลงมาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท หรือไม่ก็ สิบเก้า ล้านบาททั้งนั้นนะครับ โดยมีสัดส่วนของพื้นที่ใช้สอยที่น้อยกว่า สามร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตรแบบนี้นะครับ ว่านี่คือตัวเลือกที่ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยครับ ตอนนี้โครงการเปิดให้เข้าชมบ้านตัวอย่างแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาชมบรรยากาศจริงเนี่ยสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างด้านนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดทุกความเป็นไปในโลกอสังหากับ Propholic Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ